สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ วันจันทร์นะครับ หุ้นรอบบ่ายนี่จะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ 2 ตัวล่างพูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ของนิเคของจีนของฮั่งนะครับ เบิ้ลทบเป็นไงเดี๋ยวมาดูในกลางคลิปนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์เป็นเลข 42 นะครับ วันจันทร์นี่คือนิเคอีปิดนะครับ วันหยุดประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะเหลือแค่ 2 รอบนะครับ จีนกับฮั่งนะครับ เพราะว่าจันทร์ผมลงให้ก็คือจันทร์กับอังคารนะครับพอดีมันปิดนะครับ ก็บางท่านจะกดหรือว่าจะหยุดก็ได้นะครับ อันนี้ลงไว้ให้อยู่แล้วนะครับ วันจันทร์กับอังคารนะครับ ก็คือ เลข 42 ครับก็คือ 4คำว่าขึ้นลง 24 ตัวคือ 4 42 นะครับ บวก 24 ได้ 66 นะครับ 42 ลบ 24 จะได้ 18 นะครับ จะเป็นเลขครบทั้งหมดนะครับ แต่ตอนกดจริงตัดทิ้งได้บ้างตัว 2 ตัวแล้วไงตัดได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวถูกออกนะครับ ส่วนมันมี 2 รอบก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับอ๋อท่านที่ถามมาในไลน์กลุ่มถ้าจะตามทุกวันก็ปีละ 600 บาทนะครับ แบ่งปันกันไปตามครับ ตามอัดได้ทั้งปีนะครับ อาจจะเบาช่วงถูกก็ได้และปลอดภัยที่สุดนะครับ อันนี้เวลาดีผมทักทายได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้าถูกรอบแรกก็คือนิเคหรือจีนหยุดถูกแล้วหยุดก็คือปลอดภัยที่สุดนะครับ ถ้าไม่ถูกกระทบที่รอบ 2 ลักษณะนี้นะครับ ลองบวกลบดูเองนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นหุ้น1ชุดนะครับ มีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ คำว่าทุนสำรองหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดนะครับ หลุดแล้วปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อน1วันครับรอให้เลขมันเข้าครับ มันถูกก่อนแล้วค่อยอัดตามช่วงที่มันถูกนะครับ รวมถึงบางทีมันหลุดรอบแรกรอบ2ครับจำเป็นต้องมีทุนส่วนหนึ่งครับ ส่วนถ้าที่จะไม่ชอบหุ้นรอบบ่ายก็ไปรูดอีก 2-3 ชุดที่เหลือก็ได้ครับ เพราะอันนั้นมันมีแค่2รอบถ้าหลุดแล้วมันเปลืองทุนไม่ค่อยเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ เลขวันจันทร์นะครับ2ตัวล่างของจีนกับฮั่งนะครับ